ลุยกันต่อกับเนชั่นทั่วไทยครับ แวะไปทำมาหากินกันหน่อย
ค่ะ
เศรษฐกิจมันต้องกินต้องใช้
ต้องหาเงินแล้วแหละตอนเนี้ย
หนึ่งในอาชีพที่อยากจะนำเสนอน้องอปอเกริ่นไว้ปลายเบรกที่แล้ว
โอ้โฮ หลายแสนนะ
เขาเลี้ยงกุ้ง ล็อบสเตอร์
ค่ะ
แต่เป็น ล็อบสเตอร์ น้ำจืด
อู้ ล็อบสเตอร์ น้ำจืด ปกติต้องเจอในทะเลสิ
เออ
ล็อบสเตอร์อะ
ก็ใช่ไงแต่นี่เลี้ยงในกลางทุ่งนาบ่ออย่างนี้เลยเหรอ
อืม โอ๊ย อย่างงี้ ของฮารูฮารานะ
ระวังจะไปเจอไอ้ปลาหมอคางดำก็ให้นะ
โดนกินเรียบเลยนะคะโอ้
โอ้
แต่เขาสำเร็จนี่ เขาได้รายได้หลายแสนเลยนะ
สำเร็จ อ่าเดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะครับ
ค่ะ
ที่จากจังหวัดมหาสารคามส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะ
พี่ประทีปพิมพ์จ่องครับเป็นชาวบ้านที่ตำบลนาโพอำเภอกุดรังมหาสารคาม แกเนี่ยมีความพิการแต่กำเนิดคือแขนด้านขวาลีบ
อืม
นะคือใช้การไม่ค่อยจะได้ละ แต่ก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคครับช่วงแรกๆเนี่ยพี่แกมีที่นาของครอบครัวนะยี่สิบเอ็ดไร่
โอ้โฮ เยอะนะ
อ่ะก็ปลูกข้าวเลี้ยงปลาในบ่อเลยแหละแต่มันขาดทุน
อ้าว
ขายก็ไม่ออกราคาก็ตก
โอ้
เป็นปัญหาอีกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ลองไปศึกษาสิว่าบ่อปลาเรามีอยู่แล้วอ่ะเราเลี้ยงอะไรที่มันเกี่ยวกับบ่อปลาไหมก็เลยไปเจอกุ้ง ล็อบสเตอร์ น้ำจืดไปเจอในโลกออนไลน์ฮะ
ค่ะ
ก็พบว่าเออมันน่าจะเหมาะสมกับตนเองและครอบครัวแกก็เริ่มต้นเลยพัฒนาบ่อปลาเดิมนี่แหละให้กลายเป็นบ่อกุ้งเลยสูบน้ำออกให้หมดทำความสะอาดฆ่าเชื้อ
อืม
ผึ่งแดด
อืม
ให้แน่ใจว่ามันไม่มีไอ้สปีชีส์อื่นๆอยู่
เอ่อไม่มีปลาหมอคางดำ
เออ แล้วก็เริ่มสั่งลูกกุ้งจำนวน สามพัน ตัวจากฟาร์มที่อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่น
ค่ะ
ลองมาปล่อยก่อนห้าบ่อเลี้ยงแบบธรรมชาติแต่แกไม่ได้บอกนะว่าน้ำแกมาจากไหนแต่หลายที่เนี่ยเริ่มกลัวน้ำลำคลองอ่ะ
ใช่
เริ่มเจาะน้ำบาดาลมาใส่บ่ออ่ะ
กลัวเจอไข่ของปลาหมอคางดำ
ใช่ ไม่งั้นเสร็จมันหมดเลย
จริง
นะฮะแกลงไปอ่ะ สามพัน ตัวจากฟาร์มที่ขอนแก่นลงไปห้าบ่อก็ใช้อาหารจากเศษข้าวมั่งต้นกล้วยมั่งวัสดุธรรมชาติมั่งไม่พึ่งพาอาหารสำเร็จรูปกุ้งก็จะเติบโตเต็มที่ในเวลา สี่ถึงหก เดือน
ค่ะ
สี่ถึงหก เดือนแกก็ขายกิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบ
อืม
แต่ละปีเขาจะจับกุ้งขายถึงสองครั้งครั้งละ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัมรายได้เฉลี่ยก็ปีละ สามแสนกว่าบาท
ก็เยอะนะ
นะ
เยอะ
แล้วสามารถขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้อีกราคาตัวละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทขึ้นอยู่กับไซส์และก็ความพร้อมในการออกลูก
อืม
ทำให้มีรายได้หมุนเวียนอย่างต่อเนื่องลูกค้าประจำมาติดต่อซื้อถึงหน้าฟาร์มฮะ
ดู ล็อบสเตอร์ สิ
ถ้ากิโลหนึ่งสามร้อยห้าสิบก็พอๆกับกุ้งก้ามกรามที่เราไปซื้อกินกันนะ
ใช่คล้ายกันเลย คล้าย ๆ ใกล้ ๆ กัน
เนาะ
หน้าตาเหมือนกั้งเหมือนกันนะ ถ้าตัวเล็ก ๆ เนี่ย
แต่แกน่าจะเลี้ยงง่ายนะเพราะไอ้กุ้งก้ามกรามพวกนั้นมันเซนซิทีฟนะน้ำมันต้องปั่นออกซิจงซีเจนอะไรตลอดต่อเนื่อง
ค่ะ งงทำไมสามารถเลี้ยงในน้ำจืดได้อะ เพราะส่วนใหญ่ก็เจอในน้ำเค็มเนาะ
น้ำเค็มน้ำกร่อย
น้ำกร่อยอะเออ
เอออะไรเงี้ย พี่ประทีปบอกว่ากุ้งก้ามแดงสามารถขยายพันธุ์เองได้ในพื้นที่ดินเค็มอย่างกุดรัง
ค่ะ
ทนต่อสภาพอากาศเลี้ยงร่วมกับสัตว์น้ำอื่นๆได้อีกด้วย
อืม
ในฟาร์มแกก็มีพื้นที่เหลือไงนอกจากบ่อปลา
อุ๊ยดูไข่ พี่อู๋ดูไข่สิ
อุ้ย
น่ารับประทานนะ
นะ
อืม
เนี่ยฮะแกก็ปลูกผลไม้เสริมนะ อ่าองุงองุ่นอะไรแกก็ลงด้วย ก็ใช้แนวทางอินทรีย์หมดอ่ะ
ค่ะ
เวลาลดน้ำพวกสารเคมีมันจะไม่ไหลลงบ่อปลาไง
อื
ไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีสารเสริมเร่งตรงเร่งโตอะไรไม่มีฮะ
ม
สร้างรายได้เฉลี่ยเดือนเดือนก็สองหมื่นกว่าบาทแล้ว อันนี้เฉพาะแบบพวกพืชนะ
ค่ะ
อ่าใคร
นี่ยังไม่รวมกุ้งนะ
ใช่ ใครที่สนใจจะไปดูงานแกบอกว่ามาได้เลยทุกคน
เออ
ผมจะบอกเทคนิคทุกอย่างเลย
ใจดีจัง
ติดต่อไปที่พี่ประทีปได้เลยแกฝากเบอร์มาให้อีกต่างหาก ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด หก สี่ สอง นะฮะ
ค่ะ
นี่บอกพิกัดอีกทีเนี่ยแกอยู่ที่ตำบลนาโพอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามพี่ประทีปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ